อย่าได้สร้างกลุ่มมวลชน อย่าได้สร้าง สื่อเทียม ขึ้นมาเพื่อปลุกปั่น นะครับประชาชน ให้เข่นฆ่ากันเองอีกเลยคุณจะใช้นิติประหารจะใช้นู่นใช้นี่ก็ว่ากันไปความชอบธรรมสิ่งที่สังคมจะเรียนรู้เขาจะตราหน้าพวกคุณเองแต่ถ้าคุณใช้คนไทยฆ่าคนไทยคุณก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่ครับ
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิต
In movement.
เข้าใจข่าวทุกประเด็น
In movement.
เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบันร่วมสร้างประเทศไทย
In movement.
กับ Amorn Online
In movement.
ขออนุญาตนะครับว่าความคิดเห็นของผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้มาในกลุ่มหรือว่าในฐานะองค์กรใด แต่อยากจะพูดถึงประสบการณ์ และก็ความเป็นตัวตนของผม สถานที่แห่งนี้คือตึกกตป.เก่า เป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองเมื่อปี 2516 นะครับ ในเหตุการณ์ 14 ตุลาขณะนั้นผมเรียนอยู่มัธยมปีที่ 3 ในยุคสมัยนั้น ต้องยอมรับกันเป็นการทั่วไปว่าเหตุการณ์ 14 ตุลา เป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่ทำให้คนหนุ่มสาวและประชาชนในยุคนั้น ได้ตื่นตัวทางการเมืองลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิเสรีภาพและเรียกร้องต้องการสิ่งที่เขามีความฝัน ระยะต้นของ 14 ตุลาประชาชนไม่ได้เรียกร้องอะไรเกินเลยครับ เราต้องการแค่กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ ชอบธรรมและก็ให้หลักประกันของประชาชนคนเล็กคนน้อย เจตนารมณ์ 14 ตุลาเป็นเจตนารมณ์ที่ไม่ใช่เจตนารมณ์ของกระบวนการนิสิตนักศึกษาเท่านั้น แต่เป็นเจตนารมณ์ของประชาชนไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาหรือกรรมกรผู้ใช้แรงงานอยู่ในโรงงาน เจตนารมณ์นั้นคือต้องการความเป็นธรรม ต้องการสิทธิเสรีภาพต้องการความเสมอภาคต้องการภราดรภาพ แต่ว่าสังคมไทยอย่างที่อาจารย์เยี่ยมยอดได้พูดไปแล้วว่า ภายใต้การเปลี่ยนแปลงการเมืองตั้งแต่ 2475 มา โครงสร้างของสังคมไทยเรายังถูกผูกขาด อยู่กับอำนาจรัฐที่ถูกผูกขาดด้วยคนไม่กี่กลุ่ม กลุ่มที่เป็นฐานที่แข็งแกร่งมากก็คือบรรดาพรรคข้าราชการหรือระบบอำมาตยาธิปไตย ซึ่งสมคบและก็สนับสนุนส่งเสริมกระบวนการทุน ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยพัฒนามาตั้งแต่ทุนเล็กๆแต่ปัจจุบันนี้อาจกล่าวได้ว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศทุนนิยมเต็มตัวและก็เป็นทุนนิยมผูกขาด ดังที่พี่น้องประชาชนทั่วไปได้เข้าใจและตระหนักดี เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองในเหตุการณ์ 14 ตุลา ดอกผลของประชาธิปไตยจึงยังลากลงลึกในสังคมไทย ด้วยระยะเวลาสั้นมาก ไม่ถึง 3 ปีประมาณ 3 ปีก็เกิดเหตุการณ์ 6 ตุลาปี 19 6 ตุลาปี 19 เป็น กระบวนการที่กลุ่มผู้ถือครองอำนาจรัฐนั้นต้องการหยุด กระบวนการของประชาชนในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยสมบูรณ์ รัฐธรรมนูญปี 18 ถือได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ เกิดขึ้นจากเจตนารมณ์ของประชาชนได้ให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างกว้างขวางถือได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดฉบับหนึ่ง ได้เปิดพื้นที่ให้กับการก่อเกิดของพรรคการเมือง ที่ไม่ได้ถูกจำกัดอย่างในปัจจุบันที่ถูกผูกขาดเฉพาะกลุ่มทุนเท่านั้น ในวันนั้นหลังเหตุการณ์ปี 18 เราได้เห็นพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย เราได้เห็นพรรคแนวร่วมสังคมนิยมแห่งประเทศไทย เราได้เห็นพรรคพลังใหม่ ซึ่งเกิดจากบุคคลที่เกิดจาก คนที่รักชาติรักประชาธิปไตยเป็นปัญญาชนเป็นขบวนการนิสิตนักศึกษาที่ร่วมกันก่อเกิด องค์กรทางการเมืองเพื่อที่จะต่อสู้และสถาปนาให้เกิดระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง แต่องค์กรเหล่านั้นก็ถูกทำลายลงไป ในระยะเวลาอันสั้นพร้อมๆกับเหตุการณ์ 6 ตุลา กระบวนการนักศึกษาก็ตัดสินใจเข้าต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธในระยะหนึ่ง เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในวันนี้ผมอยากจะตอกย้ำว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่พิสูจน์ ให้ทุกเครือข่ายทุกสังคมต้องตระหนักรู้ไว้ว่า บ้านเมืองเรา ยังถูกครอบงำด้วยกลุ่มทุน และก็กลุ่ม ข้าราชการ ที่เรียกว่าอามาตยาธิปไตย ยังแข็งแกร่งและแข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญทุกฉบับนะฮะเนื้อหาสาระจะดีอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ที่สุดเมื่อเกิดความเห็นต่างเมื่อเกิดการพยายามที่จะมีการเปลี่ยนแปลง พวกเขาก็ฉีกมันลงไป ด้วยกระบวนการที่เรียกว่า หลายคนวันนี้ บัญญัติคำที่ผมว่าโอเคมากคือนิติ สงคราม นิติสงครามไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับที่อาจารย์ปรีบุตร ได้บัญญัติไว้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคโน้น นะครับ แต่ผมอยากจะเติมไปว่าวันนี้มันหนักกว่านิติสงครามครับ มันเป็นนิติประหารครับ หลังรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเราเห็นชัดเลยนะครับว่ากลไกองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระหรือองค์กรอำนาจ กระบวนการตุลาการหลายๆส่วนเนี่ย วันนี้ใช้บทบัญญัติทางนิติบัญญัติหรือกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเล็กๆกฎหมายน้อยนะครับ กระทำการประหารคนที่เห็นต่าง นะครับ เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เราเห็นการถูกจับกุมด้วยข้อหาต่างๆแล้วไม่ได้ให้สิทธิในการประกันตัวจึงเป็นเรื่องที่มันไม่ควรเกิดขึ้นและเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากในสังคมโลก เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ จึงเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า กระบวนการเติบโตของภาคประชาชนและกระบวนการของคนหนุ่มสาวที่ก่อรูปมาเป็นพรรคการเมือง นะครับที่ปัจจุบันนี้คือพรรคก้าวไกลนะ จึงเป็นพรรคการเมืองที่ เป็นเป้าหมาย ในการทำลาย ของกลุ่มผู้มีอำนาจรัฐ เพราะพรรคการเมืองพรรคนี้แน่นอนยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นพรรคปฏิวัติ ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นที่พรรคที่เป็นของมวลชนอย่างแท้จริง แต่มันเกิดจาก คนหนุ่มสาว ที่เห็นถึงปัญหาและก็เห็นถึง ความหวังในการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคม การนำเสนอนโยบายของพรรคก้าวไกลในวันนี้จึงมีความชัดเจนและก็มีลักษณะเด่น ว่าเขาเนี่ยต้องการอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างอย่างรอบด้าน ซึ่งการนำเสนอ นโยบายเช่นนี้เนี่ยทำให้ กลุ่มพรรคการเมืองเกือบทุกพรรค ในประเทศไทยนี้เกิดอาการหวาดผวา เพราะว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรค มันเกิดจากกลุ่มทุน หันซ้ายก็รู้แล้วว่าพรรคนี้เป็นของใครกลุ่มไหนหันขวาก็เป็นของกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ บางกลุ่มก็เป็นตัวแทนของปีกอนุรักษ์แบบขวาจัดสุดโต่ง บางกลุ่มก็มีนโยบายเชิงประนีประนอม แต่ทั้งหมดเนื้อแท้ของพรรคการเมืองที่อยู่ในสังคมไทย เป็นพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของทุนแล้วก็มีส่วนสัมพันธ์เกื้อกูล นะครับในการดำรงอยู่กับกลุ่มพรรคข้าราชการ พรรคการเมืองเหล่านี้จะไม่มีโอกาสเข้ามา บริหารอำนาจรัฐ หรือจะไม่มีโอกาสเติบโตเลยถ้าคุณไม่แสวงหาและจับมือเกื้อหนุน เจือจุนกันกับกลุ่มที่เรียกว่าพรรคข้าราชการ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ครับ การ แสดง ท่าทีในการคัดค้าน หรือการขบวนการต่างๆในการที่จะหยุด นะครับในการที่จะไม่ให้โอกาสพรรคก้าวไกลซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากประชาชน 14 ล้านคนเนี่ยเข้ามาบริหารประเทศ จึงเป็นขบวนการที่มีการตระเตรียมกันไว้ แล้วก็เกิดจากการเคลื่อนไหวที่มีธงชัดเจน ปรากฏการณ์สว ซึ่งผมในฐานะที่คนที่ อยู่ในยุคเดือนตุลาเป็นน้องสุดนะฮะเพราะว่า มศ.ปี 19เนี่ยผมเรียนอยู่มศ. 5แล้วผมต้องเข้าป่าในสภาพเป็นนักเรียนกางเกงขาสั้น วันนี้ผมก็อยากจะพูดถึงพี่ๆและก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน ที่เคยผ่านเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ 14 ตุลาและไล่เลียงมาจนถึงเหตุการณ์การต่อสู้ของพรรคประชาชนทุกส่วนทุกฝ่าย ควรจะต้องทบทวนสำนึก นะครับสำนึกประชาธิปไตยสำนึกในเจตนารมณ์ 14 ตุลา วันนี้พี่เพื่อนหลายคน มีส่วนนำบทบาทที่สูงยิ่งในหลายพรรคการเมือง มีบทบาทในการบริหารองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ มีบทบาทในการเป็นข้าราชการ ที่บริหารจัดการอำนาจรัฐ ผมอยากจะให้พี่ๆเหล่านั้นทบทวนถึงจิตวิญญาณ นะครับ ไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคมหรอก แต่เปิดโอกาสให้ ขบวนการของคนหนุ่มสาวที่เขาอยากจะ เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้เขาได้มีโอกาสมีพื้นที่ และจะได้เดินหน้าไปสู่ความฝันของเขา เพราะฉะนั้นในโอกาสที่จะมี การลงมติอีกรอบหนึ่งเนี่ย บอกตรงๆว่า สิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้อง มันอาจจะเป็นแค่ข้อเรียกร้อง ความคาดหวังผมก็คงจะไม่คาดหวัง 100% แต่อยากจะกระ ตุก อยากจะกระตุ้น ต่อมจิตสำนึก นะครับที่พวกเราทุกคนคงต้องยอมรับแล้วว่า พวกเราในวัย50กว่า60กว่า70กว่า80กว่า เป็นวัยที่จะต้องปล่อยมือแล้ว แล้วก็ ทำแสดงบทบาทในหน้าที่ที่จะส่งเสริมและก็หนุนเสริม หรือก็มีส่วนที่ช่วยเหลือ นะครับเสนอแนะ กระบวนการการเกิดใหม่ของกระบวนการคนหนุ่มสาวในยุคสมัยนี้ แน่นอนด้วยวัย ด้วยความเป็นเยาวชนคนหนุ่มสาว เราคงต้องยึด ว่าเจตนารมณ์ของเขาบริสุทธิ์และปรารถนาดีต่อสังคม แต่ด้วย กล วิธีนโยบายบางนโยบายก็อาจจะมีความ เรียกว่าสวิงซ้ายสวิงขวาได้ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหตุ ที่คุณจะไปทำลายขบวนการเหล่านี้ลงไป มีแต่เราจะต้องประสานมือเป็นพลังที่ส่งเสริมและสนับสนุน ให้กระบวนการเหล่านี้ได้เรียนรู้และก็ได้เติบโต นะครับแล้วก็ให้มันเป็นการที่จะเดินหน้าไป บนเส้นทางของโลกยุคสมัยใหม่ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมไทยในวันนี้ โอกาสที่เราจะใช้การเปลี่ยนแปลง แบบในยุคสงครามเย็นมันเป็นไปไม่ได้และก็ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นอีกแล้ว แต่ผมเชื่อด้วยกลไกของการพัฒนา ของสังคมโลกสังคมที่มีเทคโนโลยีนะครับและก็เป็นสังคมที่ประชาชน จำนวนมากวันนี้ได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารและข้อเท็จจริง พวกเขาจะเติบโต และตระหนักรู้อย่างรวดเร็ว การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมานี้นะครับ เป็นบทพิสูจน์ชัด หลายคนแปลกใจว่าทำไมคะแนนมันถล่มทลายอย่างนั้น อย่าไปแปลกใจเลยครับ วันนี้ข้อเท็จจริงของสิ่งที่มันดำรงอยู่ในสังคมไทยมันปิดไม่มิด มันทะลุทะลวงผ่านเครือข่ายสังคมของสังคมเครือข่ายที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี และคนหนุ่มสาวเหล่านั้น เขา ก็มีความคิด มี วิจารณญาณ ที่จะตัดสินว่าอันไหนชอบธรรมอันไหนถูกต้องอันไหนไม่ชอบธรรมอันไหนไม่ถูกต้อง แต่แน่นอนตัดสินไปแล้วกระบวนการในการแสดงออกบางอย่างก็อาจจะมีจุดที่จะต้องปรับปรุง แต่ตรงนี้เป็นปัญหาที่ผมคิดว่าในเครือข่ายของพวกเขาก็จะได้เรียนรู้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นในโอกาสที่ สังคมไทยที่ผมมองว่า กลุ่มผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุน กลุ่มพรรคข้าราชการและก็กลุ่มพลังอำนาจที่อยู่ในรัฐ จริงๆแล้วควรจะใช้โอกาสนี้ ในการผ่อนคลาย ในการหยิบยื่นประชาธิปไตยให้กับประชาชน แต่วันนี้เขา คิดผิดแล้วครับ เขากำลังเป็นต้นเหตุของหุบเหวของความหายนะของสังคมไทยและกับประชาธิปไตย ผมเรียนตรงๆครับว่าผมได้กลิ่นคาวเลือดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากยังดึงดัน ที่จะไม่ยอมคลี่คลาย อำนาจที่มีอยู่ในมือ อย่าไปโทษเด็กนะครับว่าเด็กเป็นต้นเหตุ เด็กเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่พวกเขา ต้องแสดงออกมันก็เหมือนลูกโป่งใบหนึ่งเท่านั้นเองถ้าไม่มีแรงทุบแรงอัดมาจากข้างนอกลูกโป่งเหล่านั้นก็ไม่ระเบิดไม่แตก วันนี้ ผมก็ยังเชื่อ ว่ามันยังไม่สายเกินไป นะครับในบรรดาสวซึ่งจริงๆสวก็คือพลพรรคเท่านั้นเองไม่ได้ตัดสินใจอะไรเอง นะครับ ผมอยากจะให้ท่านเหล่านั้นซึ่งเป็นผู้อาวุโสเป็นผู้มีเกียรติ ได้ใช้ประสบการณ์ของท่าน ซึ่งมีมากกว่าผมอายุมากกว่าผม ได้ตัดสินใจว่า จะเดินหน้าเพื่อที่จะสร้างสังคมนี้ให้เปลี่ยนแปลงไปโดยสันติ หรือจะเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะรักษาอำนาจของกลุ่มทุน กลุ่ม พรรคข้าราชการไว้ ตรงนี้เป็นเส้นแบ่ง และก็จะเป็นฟางเส้นสุดท้าย โอกาสที่มันจะไม่เกิดวิกฤตถึงขั้นนองเลือดมีครับ ถ้าพวกท่านถอนฟืนออกจากกองไฟ หันมาให้ความเคารพในความเป็นมนุษย์ หันมายอมรับลูกหลานของเรา ว่าเขาคืออนาคตเจ้าของประเทศ ให้โอกาสเขา วันนี้พวกเขาก็เข้ามาอยู่ในกรอบแล้วเขามาสู้ในระบบรัฐสภา และข้อเสนอล่าสุดก็คือข้อเสนอให้ยกเลิก272เป็นข้อเสนอที่ต่ำสุด เป็นข้อเสนอที่ผม บอกตรงๆว่ามันไม่ควรมีมนุษย์หน้าไหนปฏิเสธในการเปลี่ยนแปลง โอเค ก่อนหน้านั้น ที่จะมีการเลือกตั้งใหม่พวกคุณไม่ยอมแก้ไข อันนั้นพอเข้าใจได้ แต่วันนี้เมื่อการเลือกตั้งใหม่ฉันทามติของประชาชน14ล้านคนคุณอย่าบอกว่า14ล้านคนเป็นแค่เสียงส่วนน้อยไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะ ปิดสวิตช์ตัวเองด้วยการ ลงมือโหวตยกเลิกมาตรา272จึงเป็นปลายทางและก็เป็นทางออกของสังคมไทย เรื่องวันที่19ผมไม่คาดหวังครับ ผมคิดว่าการกดปุ่มให้บรรดาสว ในการคัดค้านการดำรงตำแหน่งของคุณพิธายังคงดำรงอยู่แต่ ก็อาจจะเห็นอีกมิติหนึ่งที่อาจจะเห็นมีจำนวนสวบางส่วนที่สำนึกและก็ตระหนักรู้ เมื่อขบวนการประชาชนในวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นมามีการเคลื่อนไหวขอ ความร่วมมือ ในการที่จะให้พวกเขาเนี่ย นะครับเปิดพื้นที่ให้ประชาธิปไตยมันเกิด แต่ก็เป็นแค่ความคาดหวัง จะเกิดหรือไม่เกิด19นี้รู้กัน นะครับแต่ปลายทาง การ ที่ก้าวไกลเสนอยติ 272 เป็นความชอบธรรม และก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่คุณผู้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีที่เรียกว่าสวนั้น จำเป็นที่จะต้องหันมาโหวตสนับสนุน เพราะคุณเองก็รู้ว่าหน้าที่สวของอารยประเทศไม่มีประเทศไหนนะครับมามีอำนาจในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี พวกคุณก็รู้ นะครับแต่คุณจะมาอ้างบอกว่าขอเวลาอีก 8-9 เดือนที่เหลืออยู่ มันเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับ ผมก็ยัง เรียกร้อง บรรดาขบวนการน้องๆเยาวชนคนหนุ่มสาว การเคลื่อนไหว กระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างที่น้องๆหลายคนพูดมันเกิดขึ้นแล้ว สายลมที่จะโหมกระหน่ำ พัดพาเอาสิ่งที่มันเป็นปัญหาของสังคมไทยกำลังเกิดขึ้น แต่อย่าคาดหวัง ว่าการเปลี่ยนแปลงภายใต้สังคมที่ลากลึกของกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยมันฝังมากว่า 80-90 ปีเนี่ยเขาจะยอมถอยง่ายๆนะ แล้วเราจะเอาอะไรไปเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือเราต้องสร้างเครือข่าย นอกจากเครือข่ายของการรับรู้เข้าถึงข้อมูลซึ่งน้องๆทำได้อยู่แล้ว เป็นเครือข่ายที่ทำงานร่วมกัน ถ้าพูดภาษาฝ่ายซ้ายของพวกผมว่าต้องเป็นเครือข่ายที่มีการจัดตั้ง พลังอำนาจในการเคลื่อนไหวถึงจะมีความเข้มแข็ง และที่สำคัญที่สุดการคิดรูปแบบการเคลื่อนไหวจึงจะมีเหตุมีผล และก็ได้รับการยอมรับชอบธรรมจากสังคม แต่ถ้าปล่อยให้ เป็นการเคลื่อนไหวแบบอิสระ 100% เนี่ยผมเป็นห่วงครับ ไม่ได้ว่าน้องๆอะไรเป็นห่วง การที่คนเรา สุภาพบุรุษโบราณนะฮะสองคนร่วมคิดใช่ไหมฮะ การที่เราสุมหัวกันเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายเป็นองค์กรทางความคิด และมีเป้าหมายร่วมกันชัดเจนว่าเราต้องการเปลี่ยนโครงสร้างสังคมไทยและก็จะต้องทำให้ประชาธิปไตยเพื่อของประชาชนและก็จะต้องให้มีพรรคการเมืองที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงเกิดขึ้นเนี่ย มันต้องจัดตั้งครับ จัดตั้งทางความคิดอย่างเดียวไม่พอ ทุกวันนี้น้องๆบรรลุเป้าหมายนี้แล้ว วันนี้ต้องยอมรับว่าสังคม 14 ล้านคนวันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพัฒนายกระดับเชิงคุณภาพ ดูการชุมนุมแฟลชม็อบก็ได้ เมื่อปี 63 เนี่ยเราจะเห็นแต่เด็กๆแต่เดี๋ยวนี้เราเห็นพ่อยกแม่ยกคนผู้เฒ่ารุ่นราวคราวเดียวกับผมเนี่ยเข้าร่วมมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเพราะว่าการได้รับข้อมูลข่าวสารและก็ได้เข้าถึงข้อเท็จจริงเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้น ก้าวต่อไป ต้องเคลื่อนไหวให้สุขุมรอบคอบแล้วก็ ต้อง มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ให้ชัดเจนว่าเรา ต้องเปลี่ยนให้ได้แต่ ระยะเวลานั้น มันอาจจะต้องประเมินจากข้อเท็จจริงและสภาพความเป็นจริงของสังคม ไม่ได้เรียกร้องให้หยุดการต่อสู้นะต้องสู้ต่อต้องเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแต่เดินหน้าภายใต้กรอบคิดที่มีกระบวนการร่วมกันคิด นะครับเดินหน้าไม่ให้ไปเป็นเหยื่อ ผมบอกตรงๆแล้วว่าผมขอครั้งสุดท้ายของสังคมไทย ผมไม่อยากเห็นการฆ่านกพิราบ กลางถนนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมฝาก ตรงผู้มีอำนาจรัฐ อย่างไรเสียเขาก็เป็นลูกเป็นหลานเรา คุณจะกินเลือดกินเนื้อเขาอีก หรือ เพราะฉะนั้นหวังไว้ว่าสังคมไทยในยุคของผม คงไม่อยากเห็นความรุนแรง ที่จะเกิดขึ้นเกิดการเข่นฆ่ากัน และที่สำคัญ การเข่นฆ่าด้วยอำนาจรัฐนั้นก็พอจะเข้าใจได้พวกคุณปกป้อง ผลประโยชน์ของคุณ ถึงแม้มันไม่ชอบธรรม แต่วันนี้ผมขอเตือนอีก เรื่องหนึ่ง ในช่วงทิ้งท้าย อย่าได้สร้างกลุ่มมวลชน อย่าได้สร้าง สื่อเทียม ขึ้นมาเพื่อปลุกปั่น นะครับประชาชน ให้เข่นฆ่ากันเองอีกเลย ผมกับอาจารย์เยี่ยมยอดเราผ่านความเจ็บปวดมาในยุค 6 ตุลาแล้วที่คนไทยฆ่าคนไทยกันเอง ขอให้เหตุการณ์ครั้งนั้นมันจบ ในวันนี้ เหตุการณ์นี้ พวกเขาก็ไม่หยุดแต่ว่าผมก็ขอว่าวันนี้ทบทวนเถอะครับอย่าเลย คุณจะใช้นิติประหารจะใช้นู่นใช้นี่ก็ว่ากันไปความชอบธรรมสิ่งที่สังคมจะเรียนรู้เขาจะตราหน้าพวกคุณเองแต่ถ้าคุณใช้คนไทยฆ่าคนไทยคุณก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่ครับขอบพระคุณครับ